กิน ตำลาวครับ สีอย่างนี้ต้องใส่ปลาร้าครับถึงจะแซ่บอร่อย นะฮะ เขาตำ ใส่พริกแห้ง มีพริกแห้งผสมพริกสดนะฮะ แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวกล้องนิน มาเต็มกระติบเลยครับ ก็มีไข่ดาวนะฮะ ผมชอบ ไข่ดาวนี่ครับจิ้ม ทอดน้ำปลา ที่ลาวนี่เขาใช้น้ำปลาตราปลาหมึกนะฮะ กินข้าวเที่ยงครับ สั่งให้เขาทำเผ็ดๆนะครับแต่ก็ เหมือนเขาเกรงใจคนไทยนะ ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ จริงต้องเผ็ดกว่านี้ กินเผ็ดๆๆๆไปเลยถึงจะอร่อย ใส่มะกอกด้วยนะครับ มะกอกแบบ ไม่ใช่มะกอกฝรั่งนะมันมะกอกของอีสาน อร่อยมันจะมีกลิ่นหอมอีกอย่างขึ้นมา มื้อนี้ครับที่เมืองลาว เมืองงอย มือมาเมืองลาวต้อง ทานส้มตำนะครับ ตำมะคุงนะฮะตำมะคุง ตำมะคุง อร่อย ไม่งั้นไม่ถึงเมืองลาวนะครับ ได้ข้าวอย่างนี้ครับสุดยอดเลยครับ ร้านหนิงหนิงรีสอร์ทนะครับที่เมืองงอยก็แนะนำกับข้าวใช้ได้ครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ